ถ่ายวีดีโอต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ พี่เล้งช่างภาพสอนถ่ายภาพ Master Class Arthur ครับหัวใจสำคัญของการถ่ายวีดีโอให้ออกมาสวยก็คือ ถ่ายยังไงก็ได้ครับ แต่ต้องให้ภาพออกมา smooth ภาพไม่สั่นจนคนดูแล้วปวดหัวหรือว่าปวดตานั่นเองครับทำให้งานวิดีโอถึงต้องมีอุปกรณ์ช่วยเยอะมาก ตั้งแต่gimbal dolly rig และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้ภาพออกมาดูสวยนั่นเองครับ แต่เชื่อไหมครับว่าขาตั้งกล้องตัวเดียวก็สามารถถ่ายวิดีโอให้ออกมาสวยได้เช่นกัน เรามาเริ่มถ่ายวิดีโอง่ายๆจากการ pan กล้องกันเลยครับ การ pan กล้องก็คือการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้าย ต่อมาเป็นการทิ้วกล้องครับ ทิ้วก็คือการหมุนกล้องในแนวดิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่จากล่างขึ้นบน หรือว่าบนลงล่างนั่นเอง ต่อมาคือการถ่ายภาพแบบยกกล้องขึ้นนะครับ jib shot เป็นการเคลื่อนที่กล้องขึ้นลงช้าๆนะครับ มุมนี้ผมต้องการถ่ายดอกไม้มุมต่ำนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการกลับหัวกล้อง แล้วก็ pan กล้องช้าๆครับ ต่อมาผมมาใช้ขาตั้งกล้องแทน rig นะครับ ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความสั่นนิดๆแบบ real ๆครับ ให้อารมณ์เหมือนคนดูเนี่ยกำลังอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันกับคนถ่ายเลย ต่อมาเป็นการถ่ายภาพน้ำพุนะ ผมก็อยากให้น้ำพุเนี่ยดู slow สวยๆ ก็เลยถ่ายเป็น 120 frame rate แล้วก็มาดึง slow ในโปรแกรมครับ อันนี้เป็นการบินโดรนด้วยขาตั้งกล้องนะครับ วิธีการแบบนี้ก็อาจจะต้องล็อกขาตั้งกล้องให้แน่นๆก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบ dolly ภาพครับ ก็คือการเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายนั่นเอง ทีนี้มาดูวิดีโอที่เกิดจากการใช้ขาตั้งกล้องตัวเดียวกัน เห็นไหมครับว่าแค่ขาตั้งกล้องตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เราถ่ายงานวิดีโอได้เช่นกัน ด้วยขาตั้งกล้องตัวนี้ครับ จาก K&F Concept รุ่น BI 234M ตัวนี้ ซึ่งมีน้ำหนักตัวเพียงแค่ 1 กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็สูงถึง 164เซนติเมตรเลยนะครับ แค่นี้ก็จะได้คลิปวิดีโอสวยๆไปใช้งานกันแล้ว และสำหรับใครที่สนใจขาตั้งกล้องรุ่นนี้เนี่ยพี่เล้งก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับ ไปตามกันได้เลย